เอาจริงๆ คอนเทนต์นี้ผมตั้งใจจะไปถ่ายเป็น vlog เก็บบรรยากาศบรรยายความรู้สึกให้ทุกคนได้ดูนะ แต่พอถึงหน้างานจริงๆ ไม่ไหวครับ คนเยอะเกิน เกรงใจด้วยอะไรด้วย ก็เลยมาบอกเล่าผ่านเสียงเอาละกัน หวังว่าคงไม่ผิดหวังกันเนาะ ก็วันนี้อยากจะมาบรรยายความรู้สึกหลังจากที่ผมนั้นได้ไปรับชม บาคุเกะเซนไต BoonBoomger vs King-Ohger รอบพิเศษที่ทางการ์ตูนคลับได้จัดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ SF World Cinema Central World ครับ และได้พบกับคุณเอริกะ มุราคามิ หรือนักแสดงที่รับบทเป็นฮิมิโนะรันหรือคามาคิริโอเจอร์ด้วยครับ ก่อนอื่นเลยหนังมันฉาย 2 รอบครับ นั่นก็คือรอบเที่ยงกับรอบบ่าย 3 ผมเลือกที่จะไปดูรอบบ่าย 3 เพราะไม่อยากตื่นเช้าครับ ผมไปถึงก็ประมาณบ่าย 2 นิดๆละ ก็ได้ขึ้นไปเอาตั๋วที่หน้าโรงหนังครับ และได้เข้าไปทักทายกับพี่ๆทีมงานสตาฟของทางการ์ตูนคลับทุกคน ดีใจที่พี่ๆทุกคนยังจำผมได้อยู่ ถึงแม้บางคนจะต้องใช้เวลานึกก็เถอะ <laughs> ไม่ว่ากันครับ แต่พี่ที่สนิทกับผมมากๆ แค่เข้าไปจิ้มแก แกก็จำได้แล้ว ดีใจมากๆครับ เผื่อใครไม่เก็ตว่าผมเข้าไปทักทีมสตาฟทำไม ก็เมื่อประมาณปลายปี 2566 ครับ ผมได้เป็นเด็กฝึกงานที่การ์ตูนคลับเป็นระยะเวลา 4 เดือนนะครับ เอาง่ายๆว่าผมเป็นเด็กฝึกงานเก่านั่นแหละ ก็หลังจากนั้นผมก็ยืนรอเพื่อนผมครับ หรือเจ้าซิม 52 ระหว่างรอก็เจออินฟูสายโทคุบ้างบางคนครับ เจอคอสเพย์บ้าง ต้องยอมรับเลยครับว่าคอสเพย์ชุดสูทเขาทำมาเนี้ยบและมีคุณภาพจริงๆครับ เหมือนยังกับ Official ทำมาเอง ผมไม่รู้ว่าใครแต่งเป็นอะไรมาบ้างนะ แต่ที่ผมทันเห็นก็จะมีบุนเลสบุนแบล็กแล้วก็เลสบัตเตอร์ครับ สวยมากๆเลย และพอซิม 52 มาถึง พวกผมก็ยืนรอตรงนั้น เสพบรรยากาศงาน Event อยู่ตรงนั้นแหละ และเข้าไปสวัสดีคุณนบ แต่อันนี้เหมือนแกจะจำผมไม่ได้นะ <laughs> ก็นั่นแหละเนาะเด็กฝึกงานแกมีเยอะ และอีกอย่างผมก็ตัดผมเกลี้ยงหัวซะขนาดนั้น ระหว่างนี้ก็มีน้องแฟนคลับ GakuDesu คนนึงเข้ามาทักทายและพูดคุยครับ ซึ่งพูดตรงๆเลยว่าผมทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆครับ มันไม่เคยมีใครมาทักทายผมในกรณีนี้เลย ดีใจมากๆครับ คนนั้นถ้าใน YouTube น่าจะชื่อคุณวิสรุตครับ เขาก็มายืนพูดคุยอะไรกับผมก็หลายนาทีอยู่ครับ ก่อนเข้าไปเขาก็ได้ขอถ่ายรูปคู่กับผมด้วย เอาจริงๆแล้วว่าผมเขินมากๆ ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะอยู่ในจุดที่มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปได้เลยครับ ถัดมาครับก็เป็นคุณเคนซีครับ คนนี้ไม่ได้มาดูหนังครับ เพราะเขาติดธุระ เขาตั้งใจมาหาผมโดยเฉพาะ อันนี้โคตรดีใจและประทับใจมากๆครับ ขอบคุณมากครับ ก็ได้ทักทายกันไม่กี่นาทีครับ เพราะเดี๋ยวแกไปทำธุระต่อ และสุดท้ายมันก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งที่ให้เขียนข้อความถึงคุณเอริกะมุราคามิครับ ผมกับซิมกำลังจะเดินไปเขียน ก็มีแฟนคลับอีกคนมาทักแล้วขอจับมือครับ แบบอุ้ยนี่คุณกาคุหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ยืนพูดคุยกันสักพักก่อนแยกย้าย แต่คนนี้ผมก็ลืมถามว่าเขาเป็นใครนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณคนนั้นดูคลิปนี้อยู่แสดงตัวหน่อยนะครับ คือผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าการทำช่องของผมมันจะทำให้วันหนึ่งมันจะมีแฟนคลับเข้ามาหาเข้ามาทักทาย ถ่ายรูปขอจับมือ ผมดีใจมากๆครับ คือแค่มีคนมาทักทายผมแค่คนเดียวผมก็ดีใจมากๆแล้วอะแต่นี่มากันตั้ง 3 คน มันมีความหมายกับช่องเล็กๆช่องนี้มากครับ หลังจากนั้นพวกผมก็เข้าไปในโรงครับ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ดูหนังจนจบและทำกิจกรรมที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้ และไฮไลท์เลยก็คือช็อตที่คุณเอริกะมุราคามิเดินลงมาครับ ผมนั่งอยู่ที่นั่ง 14 ของแถวแถวหนึ่งครับ เกือบติดทางเดิน ได้เห็นคุณเอริกะแบบใกล้ชิดมากๆ ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าเสียอาการกันทั้งโรงหนังเลยครับ ตัวของเขานั้นมีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์สุดๆ ส่งออร่าแบบจัดจ้านมากครับ สะกดคนดูตรงนั้นได้ดีมากๆครับ ดูดีกว่าในซีรีส์เยอะมากๆ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันดูสง่างามสมกับบทองค์หญิงมากๆครับ พวกผมคือจ้องหน้าจอไม่หยุดเลยครับ มันเคลิ้มจริงๆ น่ารักมาก ใดๆก็คือคนที่เสียอาการที่สุดเลยก็คือ Sim 52 ครับ เสียดายที่พวกผมสองคนไม่ได้ของแถมพิเศษอะไรติดมือมาเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่มาเจอทุกคน มาเจอบรรยากาศงาน Event มาเจอคุณเอริกะมุราคามิที่สง่างามมากๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มครับ มาถึงเนื้อหาที่ 2 ของคลิปนี้กันครับ กับความรู้สึกหลังจากที่ดูบาคุวาเกะเซนไต BoonBoomger ปะทะ King-Ohger GakuDesu ก็ต้องยอมรับครับว่าผมไม่ค่อยคาดหวังอะไรอยู่แล้วกับ Movie Crossover ของทาง Super Sentai เพราะมันจะเล่าเรื่องใน step เดิมๆที่คล้ายกันแทบทุกเรื่องอยู่แล้ว 2 ขบวนการมาเจอกัน มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้แยกตี้ผสมกันไป และสุดท้ายก็มารวมตัวกันปราบบอสในตอนท้าย ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นแบบนั้นเช่นกันครับ เรื่องย่อจะพูดถึงราชินีนิโคล่าจากดาวทริกเกอร์ที่เธอคนนี้จะปรากฏตัวให้เราเห็นครั้งแรกใน BoonBoomger The Movie ครับ เธอกำลังจะลงนามเป็นพันธมิตรกับดาวจีคิว ดาวที่เหล่าราชาอาศัยอยู่ และได้ขอให้ BoonBoomger ที่ขณะนั้นกำลังผจญการแข่งบิ๊กแบงกลางปีในอวกาศให้มาเป็นสักขีพยานให้กับการลงนามพันธมิตรในครั้งนี้ครับ แต่ในระหว่างนั้นเองพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยคูรุมาจูฝาท่อครับฮัชิเลียนที่ยังหลงเหลืออยู่ในอวกาศ และได้ไปทำลายผนึกน้ำแข็งทำให้มินอนกันหนึ่งในจำอวดอวกาศฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อรวบรวมเลกาเลียศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 เพื่อแผนการร้ายอะไรบางอย่าง แก๊ง BoonBoomger และแก๊ง King-Ohger จึงต้องรวมพลังกันเพื่อยับยั้งแผนการนี้เอาไว้ พอดูเอาเข้าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันแทบจะเฉยๆมากครับ ธรรมดาแต่ไม่ได้แย่นะครับ คือมันก็คือสูตรสำเร็จของหนัง crossover กันของ Super Sentai ครับ มันจะนำเสนอ moment ของตัวละครต่างๆนานา ผมว่านะใครที่ชอบ2เรื่องนี้ดูแล้วคงหายคิดถึงกันไปบ้างครับ บางซีนก็จะนำเสนอให้เห็นถึงความอบอุ่นที่ใครดู2เรื่องนี้มาคงยิ้มกันบานนะครับ มันดูแล้วเบิกบานอบอุ่น และมีความสุขมากๆครับ คิดซะว่าเหมือนเราได้กลับมาเจอเพื่อนเราอีกครั้ง ไม่ต้องสนใจอะไร เล่นกันให้สนุกก็พอประมาณนั้น และผมชอบเคมีของตัวละครในเรื่องนี้หลายๆคนนะ โดยเฉพาะไทยะกับกีระ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้นำเสนอลึกซึ้งอะไร ผมว่าเรื่องก่อนๆเขาทำคู่สีแดงออกมาได้ดีกว่าเรื่องนี้ก็มีถมเทไป แต่ที่ผมชอบเลยก็คือ มันเท่ครับ สองคนนี้ทำอะไรมันก็ดูเท่ ดูขนลุกไปหมดซะทุกอย่าง โดยเฉพาะซีน Final Fight ที่ไทยะกับกีระมาร่วมวงกับเหล่าสมาชิกที่เหลือ บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเท่ พี่จะเท่ไปไหน เอาไปเลยครับ เท่เต็ม10ปีศาจในเรื่องนี้ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ครับ มันก็คือปีศาจที่เราสามารถพบเจอได้ในตอนทั่วๆไป ตรงนี้แอบเสียดายนิดนึง ไหนๆก็หนังลงแล้ว ก็อยากให้เขาออกแบบหรือลงทุนเรื่องดีไซน์ให้มันดูเล่นใหญ่กว่านี้หน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันพอปล่อยผ่านไปได้ ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็ทำหน้าที่และบทบาทของตัวเองได้ดีครับ ชอบที่เจรามี่มีแอบแว้งไปจิกกัดคากุรากิหน่อยๆ ดูแล้วรู้สึกเจ็บแสบดี ส่วนคนอื่นๆก็ตามบทบาทที่มีครับ ซีนสุดท้ายที่สู้กัน อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันนำเสนอออกมาว้าว perfect แต่ก็ดูเอามันได้ครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับสำหรับดูเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่า คิดซะว่าเพื่อนกลับมาเจอกัน เล่นกันให้สนุกก็พอ ภาพรวม BoonBoomger ปะทะ King-Ohger มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ครับ ผมกลับชอบมันด้วยซ้ำถึงแม้ว่าการดำเนินเรื่องของมันจะแอบน่าเบื่อ ชวนง่วงไปหน่อยก็เถอะ แต่ตัวละครมันก็เอาเราอยู่ครับ ความรักที่เรามีให้กับตัวละครทั้งสองเรื่อง ในเรื่องนี้มันตอบแทนเราได้ดีจริงๆครับ มีบางซีนประทับใจ มีบางซีนทำเอาเรายิ้มแป้น เอาง่ายๆว่าดูแล้ว feel good มากครับ เป็นอีกเรื่องที่ถ้าคุณชอบ BoonBoomger และ King-Ohger คุณควรที่จะดูมันครับ สุดท้ายนี้ผมบอกตรงๆเลยว่า ตั้งแต่ผมมาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่วันนี้ ผมรู้สึกหมดไฟครับ มันงอม มันเครียด ไม่รู้จะด้วยการห่างบ้านด้วยหรือเปล่า การที่ชีวิตต้องก้าวไปอีก step หนึ่งด้วยหรือเปล่า การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มันแบกรับความกดดันอะไรหลาย ๆ อย่างมากครับ แต่พอได้มางานนี้ ได้เจอพี่ ๆ ที่เคยทำงานด้วยกัน ได้เจอ FC ที่ชื่นชอบในตัวตนของเราเข้ามาทักทาย ได้ดูผลงานที่ทำให้เรามีความสุข ผมพูดตรง ๆ ว่ามันทำให้ผมรู้สึกดี และเติมไฟให้กับตัวผมได้เยอะมากจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ขอบคุณคนดูที่ support ขอบคุณ FC ที่เข้ามาหากัน ขอบคุณพี่ๆการ์ตูนคลับที่ทำให้ผมหายคิดถึง ขอบคุณ BoonBoomger ปะทะ King-Ohger ที่มอบความสุขให้กับผมในวันนั้น หวังว่าหลังจากนี้จะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับตัวผมไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesu ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย